มันทำมาหาแดกอะไรครับทุกวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ไม่ได้ขายมาสามปีแล้วนะครับ มันส่งบ้านเดือนละสามหมื่นมันเอาเงินที่ไหนมาส่งบ้านเดือนละสามหมื่นนะครับ คนไม่มีรายได้ขับเคลื่อนกิจกรรมทางการเมืองมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ นะครับ ฉะนั้นไอ้นี่นี่คือนี่แหละคือวิธีไปขอเงินสนับสนุนจากคนนั้นคนนี้ ขนาดจะไปให้สัมภาษณ์สื่อช่องข่าวนี่นะครับเวลาไปออกทีวีเวิร์กพงเวิร์กพอยอะไรก็แล้วแต่นี่ได้เงินหมดก่อนมันจะไปยังเคยโทรมาหาผมเลยมีสักสองพันให้พี่ไหมพี่จะไปออกรายการ แต่เวลามันไปนะครับทีนี้มันไม่ได้โทรหาแต่คนเดียว มันรู้จักสิบคนมันโทรหาสิบคน นึกออกไหมฮะคนละพันคนละห้าร้อยสิบคนเป็นคนเป็นเงินเท่าไหร่ครับนี่คือพฤติกรรมที่มันทำนะครับผมถึงบอกไอ้นี่เป็นแมงดาประชาธิปไตยหาแดกกับคำว่าอุดมการณ์ชัดเจน ตามหลักนะครับถ้าเกิดจะเป็นแกนนำเป็นหัวขบวนมึงต้องควักเงินเอง เหมือนที่แกนนำหลายคนที่เขาควักกัน ไม่ใช่มึงตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วมึงไปหารับเงินบริจาคขนาดไปลำสีดาเห็นไหมฮะ ลำสีดายังเปิดรับบริจาค มึงบริจาคอะไรก่อนลำสีดา ผมถึงบอกนะครับว่า เอฟ ซี เพื่อไทยทุกคน ผมเข้าใจนะว่าทุกคนบางคนไม่ได้ไปสนับสนุนเพื่อไทยเป็นกระบอกเสียงให้เพื่อไทยอยากขับเคลื่อนด้วย แต่การที่พวกคุณโอนเงินไปให้พวกมันแบบนี้นะ เหมือนกับคุณเป็นการส่งเสริมให้มันทำมาหากินบนคำว่าอุดมการณ์งานการไม่ยอมทำเปิดรับบริจาคจะไปพักทีเปิดรับบริจาคจะไปทำกิจกรรมทีเปิดรับบริจาค เงินบริจาคไปไหนครับเข้ากระเป๋ามันเข้าบัญชีมันคนเดียวบัญชีมัน ขนาดงานศพพ่อคนในสมาชิกนี่ เขาเรียกอะไรกันลงในกลุ่มไลน์นี่ ข่าวมันหลุดหมดแหละมึงปิดกูไม่ได้หรอก นะครับ ผู้ใหญ่เขาทักมาบอกผมนี่เขานับได้เขาเช็คได้ตามสลิปนี่หกพันห้า มึงไปงานศพปุ๊บมึงไปใส่ซองสามพันมึงยังจะไปบอกให้เขาใส่ซองช่วยอีกไหม พอเรื่องแดงปุ๊บเมื่อวานปุ๊บทักมาหาผมผมแฉมันปุ๊บมันทักไปหาผู้ใหญ่คนนี้พี่ไปบอกมันหรือว่าเป็นแบบนั้นนู่นนี่นั่นผมกินเงินพ่อไอ้คนนี้ ผมไม่ได้กินนะ ผมยืมไปใช้ก่อนแล้วผมก็คืนทีหลังฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอ เงินเขาฝากไปทำบุญให้คนตายให้ญาติคนตาย มึงเอาไปใช้ก่อนแล้วมึงให้เขาแค่สามพันที่เหลือสามพันห้ามึงหาผ่อนเขาคืนเหรอ มีแบบนี้ด้วยเหรอไอ้ควาย นี่คือพฤติกรรมที่จังไร พฤติกรรมที่ไม่สมควรเกิดขึ้นผมถึงบอกไงครับว่าคำว่าอุดมการณ์นี่ไอ้นี่คือแมงดาแมงดาประชาธิปไตย นะครับงานการไม่ทำ นะครับไอ้คนนู้นทีไอ้คนนี้ไงไอ้ขากุยนะครับไม่มีใครอิจฉาพวกมึง